สำหรับ ตัว สวัสดีค่ะ ชื่อ ธัญนายากุลกระหาง ชื่อเล่นชื่อบีม มาจากโรงเรียนวังเหนือวิทยาจังหวัดลำปางนะคะ แรกๆที่มาเนี่ย เนื่องจากเพื่อนๆที่ปีที่แล้วหรือเบสได้มาเพราะว่าอยู่ห้องเดียวกันแล้วอยากมา แต่ปีที่แล้วหมดโควต้าก็เลยไม่ได้มา แต่ปีนี้ ได้โควต้ามาก็เลยอยากที่จะมามากๆ เมื่อได้รู้ว่าจะได้มาก็ตื่นเต้นนอนไม่ค่อยหลับ พอรู้ที่จะได้มาก็เตรียมตัวแพ็คของ เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จสิ้น แล้วก็มาหาครู เกิดมีปัญหาไม่มีคนขับรถ ก็เลยมาสาย พอได้มาถึงแล้วก็ได้มาเดินที่ดอยนี้ ได้รู้ว่า มันลำบากและยากแค่ไหน มีคนบอกว่า เฮ้ยมึงตัวแค่นี้ และเป็นกระเทยอย่างมึงอะ และรักสวยรักงามอย่างมึงอะจะเดินขึ้นไหวเหรอ จะอดทนแค่ไหน เพราะเราโดนทำดูถูกโดนประมาทมา ก็อยากที่จะ ทำมัน และตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด เราก็เลย ได้มาเข้าค่ายนี้ และรู้สึกประทับใจอย่างยิ่ง ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคน ได้มิตรภาพดีๆ ได้ฝึกความอดทน ได้ฝึกวินัย ในค่ายนี้ และก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคน คุณอาเกรียงไกรแล้วก็พี่สตาฟทุกคนนะคะ ที่ได้ช่วยสอนช่วยฝึกให้หนู คนที่ไม่เคยลำบากมาก่อน พูดอย่างนั้นก็ได้ <laughs> ได้มามีความรู้ความฝึกอดทนว่าการที่เรา จะได้มาถึงจุดๆนี้ มันคุ้มค่ามากแค่ไหน และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้มิตรภาพดีๆ ให้กับเราและได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ใน2วันนี้ <laughs> และพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง และยังไงก่อนจะจากไปขอแอดเฟซเพื่อนๆทุกคนนะสวัสดีค่ะ